หาดตาหิน เราอยู่กันที่หาดตาหินบ้านหนองบัวเหนือ จังหวัดตากมาส่งเครื่องเสียง เป็นตู้ deccon 15 นิ้วกับ Power Mix สำหรับร้องคาราโอเกะภายในห้อง เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเฮีย เป็นตู้ deccon 15 นิ้วนะ ตู้เบลเริ่มเลย
อ๋อแล้วเอาที่ลองได้
หาดตะหินครับ ตรงนี้เป็นที่ไว้รองรับลูกค้า VIP ครับเป็นห้องความกว้าง 4 เมตรคูณ 6 นะ เรามาติดตั้งชุดคาราโอเกะไว้รองรับลูกค้า VIP ตรงโซนนี้ ชุดนี้กี่บาทไม่รู้ ไม่เกิน 15,000 ครับ 12,000 13,000 14,000 ประกอบไปด้วย Power Mix 1 ตัวเป็นยี่ห้อ sound best PM 400 ตู้ deccon 15 นิ้ว 2 ใบ ซ้ายใบหนึ่งขวาใบหนึ่งต่อบลูทูธจากโทรทัศน์เข้า Power Mix Power Mix ก็ออกไปตู้ลำโพง ก็จะมีไมค์ลอย อันนี้เป็นของพี่เขาอยู่แล้ว ไมค์อะไรสักอย่างนะ ต่อมาไมค์หนึ่งไมค์สองเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
สองคนยอมเป็นของกันและกัน ปรารถนาของหัวใจ มีรักเคียงใจหรือไทยสุขสันต์ชวนชี้ให้ชม
โซนริมน้ำชุดนี้เขาก็ซื้อที่ร้านมาเป็น deccon 12 นิ้ว แล้วก็ตู้ sub bass เป็น 15 นิ้ว Power Mix sound best เหมือนเดิมครับ แต่ตัวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเขาก็ใช้ร้องคาราโอเกะนี่แหละ แต่ทีเนี้ยคาราโอเกะเขาย้ายไปอยู่ในโซนนู้นเขาก็เลยซื้อชุดใหม่ชุดตรงเนี้ยก็ไว้ฟังเพลง เล่นเป็น full range นะ ก็คือต่อจาก sound best ไปเข้าตู้เบสแล้วก็พ่วงต่อเป็นตู้กลางเลย ติดริมแม่น้ำปิงครับร้านเขา
มีที่เดียวในจังหวัดตากอะหมูกรอบอร่อยสุดของจังหวัดตาก
พี่เขาเสิร์ฟเบียร์ด้วย พี่ทำอย่างนี้ อร่อย อร่อย
เอาก็ไป เก็บตะวันที่เคยส่องมา เก็บเอามาเก็บไว้ในใจกับคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ไม่มี แต่เงาข้าเศร้าอะไร หัวใจแทบขาดคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ นึกถึงเธอบอกกับฉัน ว่ามีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพาเราไปจากกัน ได้ ขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหล เธอเร่าร้อน
พี่เดี๋ยวขอตัวนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอตัวแล้วพี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าเสียงไม้ไม่พอทำไง
ก็ลองดูพี่ จะประมาณนี้ครับ เป็นการมาส่งชุดเครื่องเสียง ชุดคาราโอเกะเล็กๆตู้ที่เห็นวางต่ำๆนะเดี๋ยวพี่เขาจะให้ช่างสร้างแท่นวางตู้ลำโพง ให้ตู้ลำโพงเสมอหูสำหรับท่านไหนอยากได้ชุดเครื่องเสียง อยากได้อุปกรณ์เครื่องเสียงก็ขอฝาก NS Music ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะครับ และก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ